สวัสดีครับ คนบ้านดอย channel เข้าป่าอีกแล้วพี่น้องเอ้ยมาหาเห็ดหาอันนี้เลย มึงเพิ่นได้หยังไปบ้านเพิ่นเห็น เห็ดนี่หยังล่ะ
เห็ดระโงก
โอ้เห็ดระโงกดอกใหญ่พี่น้องเอ้ยเห็ดระโงกขาว เห็ดระโงกขาว แม่นอยู่บ่ล่ะ
อืม
โอ้แตกแตกแตก
ของเสือ โอ้
โอ้ยแตกหมด
ของเสือ
คือบ่เห็นนี่แหวน
แม่น
แม่นอยู่บ่
อืมเป็นโกนไม่ใช่
พี่น้องเอ้ย แม่นบ่แม่นเห็ดระโงกบ่ จุ่ม แม่นบ่ นะครับเนาะมันจะอยู่มันจะฝังดินอยู่บ่เลิกปานใดดอกครับ อันนี้เป็นเห็ดระโงกมันคือเห็ดเห็ดระแงะเห็ดระแงะจะอยู่ตื้นๆเนาะมันจะอยู่เลิก นี่อีกดอกหนึงครับพี่น้อง โอ้ย นี่เห็ดระโงกนะครับเนี่ยจะมีแหวนอยู่ใต้ดอกเนาะ เห็ดระโงกเรา นี่ครับเห็ดเอียงเลยเห็ดโอ้เห็ดอะไรดอกใหญ่นะ นี่พี่น้องเอ้ย นี่นี่ เห็ดหน้าแลนะครับ ดอกคู่ใช่ไหม ใช่เห็ดหน้าแลไหม จักเห็ดเอียงไม่ใหญ่ อันนี้เห็ดเห็ดดินพี่น้อง
เห็ดดินขาว
ดินขาวหน่อยเนาะ ลายดอกบ่
สามดอก
สามดอก ไข่เห็ดก็สิแม่นแล้วแตกลงแนวนั้นเนาะ ไข่เห็ดละโงกขาวหน่อย
อือฮึ
นี่พี่น้อง ดอกโอ้แตกหมดแล้ว
ข้างไหน
โอ้แตกเพื่อสิงาดอกจาก งาใหม่ได้แตกหมด <laughs> เออโอเคแม่นแม่นมีอัน มีแหวนพร้อม
ไม่ใช่แหละ
นี่พี่น้องพี่น้องนี่ เป็นหน้าแลดอกบางไงนะ เด้อนี่เด้อ
ไม่เห็นไหน
อีกดอกหนึงพี่น้องเอ้ยเป็นนั่นแหละ
แม่นะเห็นไหม นี่คือหน่อย
เออเป็นนั่นแหละพี่น้องเอ้ย ปกติมันสิออกเป็นกลุ่มคือกันกับเห็ดปวกนี่เห็ดนั่นแหละ มันบ่ทันออกวะนั่นแม่นมันน้อยๆเห็นบ่ นั่นน้อยๆ เห็ดไข่บ่ เห็ดไข่เขียว เห็ดไข่เขียวพี่น้อง ไข่เขียวพี่น้อง โอ้ย ไข่เขียวพี่น้องเลย มีดอกหน่อย ดอกหน่อยก็จุ่มหน่อยจุ่มหน่อยเนาะ นี่ก็ดอกหนึงเก็บมาเมื่อกี้ เจอแบบพี่น้องอุ้ย คนไม่จุ่มหน่อยพี่น้อง ไข่เขียว เห็ดไข่เขียวมันสิบ่หอมปานใด บ่หอมแห้งคือจั่งเห็ดไข่ขาว พี่น้องมัน น่าจะเป็นเอ่อ เห็ดระโงกเนาะเนี่ย น่าจะใช่แล้วน่าจะเป็นเห็ดระโงก นะครับ อุ้ยไข่เห็ดระโงกเหลืองครับพี่น้อง สามไข่สี่ไข่ ไข่สามไข่ นี่ครับพี่น้อง ไข่เห็ดระโงก
ลูกขาว
เห็ดระโงกขาว
ใส่ละ
พี่น้อง เห็ดไข่เขียวครับหน้าจอลายแล้วผม สองสองจุ่ม สามจุ่ม สองจุ่มแล้วก็อีกหนึ่งหนึ่งเละเลย ครับผม
อันนี้ดอกน้อยจะบ่เอา
บ่เห็น ไม่มันเละเลยผมเลยบ่เอา สำหรับคลิปนี้ก็พอสนิทกันนะครับน้องพี่น้องเนาะ เพราะว่า เอ่อความร้อนเขาเขาเขาโทรศัพท์เนาะ ใส่ถุงพลาสติกอันนี้คลุมไว้ ฝนหยดถึงหน้าจอนะครับเนาะ ขอบคุณหลายๆนะครับเด้อที่เข้ามาชมคลิปนะครับเด้อคลิปหน้าเจอกันใหม่ครับสวัสดีครับ